เอ้ย น้ำมนต์นะคะ
แม่พี่อมประมาณนี้ไหม
มันต้องโตแล้วแหละ
แม่
ถ้าหนูได้พี่โอมก็ต้องเอาเหมือนกัน
ไอ้แม่ก็เอาเหมือนกัน
ฮะ
แม่ก็เอาเหมือนกันอันละหกร้อยเก้าสิบ
ลดราคาได้ไงอะจากไหนอ่ะ
นี่ไงอยู่ข้างหลังนั่นไง
ฮะอ๋อของร้านเก้าสิบเขาลดราคาหรือเปล่าลูก
ถ้าเกิดรถถ้ามันลดแล้วก็รีบซื้อ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมย์รอของเมย์ก่อน
เดี๋ยวเรามาดูชุดนะคะ
จะเป็นอันนี้เลยค่ะ สีนี้จะใช่หมดเลย
กันเลย
เดี๋ยวลองสวมไซส์ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะได้เทียบไซส์ให้
อันไหนอีกล่ะลูก
อันนี้อันนี้มันใสนะพี่
อันนี้ใสยังไม่ใส
ใช่เดี๋ยวเห็นน้ำ
เหรอเห็นไหมไม่ได้
เปลี่ยนได้ไหม
ไหนดูซิมันดูดู
ไหนดู
ไปเลย
เท่าไหร่เนี่ย
ไหน
มันไม่เหมือนกับพรุ่งนี้อ่ะที่จะมีสีฟ้าอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อ้าวอ้าวอ้าว จะเปลี่ยนก็รีบเปลี่ยนยังไม่ได้จ่ายตังค์เนี่ย
ไม่ มันจะทำไมเอาสีฟ้ากันแดดไม่ได้เลยไง
มีนี่ใช่ไหมมีนี่ใช่ไหมเอาคนละอันกับพี่โอมเลยอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
อันนั้นคืออะไรอ่ะ ใช่ ใช่ห่วงยางเปล่า
ได้นี่ของเราใส่ด้านไหนด้านไหนโอ้นี่คือใสเลย
อืมใส่แล้วใช่ไหม
มันไม่ได้ใส่อะไรเลยอ่ะเดี๋ยวลองใส่ก่อน
อืม เอาแล้วแต่ลูกเอ้ย
น้ำมนต์พูด พูดให้พี่ยูถึงแปดนาทีนะ
แหมกับนี่นะอืม
เพื่อหอย เอาเร็วๆต่อ
โอเคไหมฮะไหน
เดี๋ยวนะ จมูกเบี้ยว
มันจะกันน้ำเข้าได้ดีหรือเปล่าล่ะลูกนั่นน่ะ
ๆมันจะกันไม่ได้นะมันจะเข้าทางนี้แหละ
อืมมันจะเข้าจมูก
อืม
โอ้ยมันจะดึงหัว
หนู
ต้องเอาแบบพวกนั้น
ผม
อืมนี่ไงเอาแล้วเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
เอาแบบนี้แล้วลูก
เลือกอันนั้นแหละถูกแล้ว
อ่าถูกแล้วถูกแล้ว
ดีนะแม่ที่ไม่เอานี้อ่ะดีที่สุด
อ่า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 
โอ้มันจะดึงหัวงอกออกไปแล้ว
อ่าไหนไม่ได้เราชุดนี้เหรอ
ก็ก็อันหนึ่งค่ะ ตาหนึ่งของน้องพลอยอันหนึ่ง
ก็อะไร
ก็
นี่นะคะ ชุลมุนอะไรกัน
อันนี้ของของของน้องมนต์
มาชุดไหนชุดนึงอ่ะเราเป็นปลาเป็นสามลำนี้ไง
หมดแล้วเนาะของน้องพลอย
อ๋อข้าก็เจ๋งก็ได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องพ่อมีชุดเดียวใช่ไหม
แม่อันนี้ก็ก็เจ๋งสิ
กับกับแว่นสองอัน
อันนี้เรามาห้างลดราคานะคะ ทุกอย่างห้าสิบเปอร์เซ็นทั้งนั้นเลย ก็เลยถูกมาก
ใช่ ถ้าต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ
มาสิ
ใช
ยี่สิบ
นี่นะคะ ทุกอย่าง
แต่อันนี้ห้าสิบ
ห้าสิบคะมีเจ็ดสิบเปอร์เซ็นด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ถูกมากเลยเนี่ยนี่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 เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
นี่ห้าสิบ
ป้า นี่ไง ให้ลุงเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กางเกงว่ายน้ำใส่ว่ายน้ำได้
ไหน ของผู้ชายเหรอพี่
เหลืออยู่แค่สองสามร้อยมั้งฮะกางเกงพี่เหน่งได้ยัง
ไม่ได้ต้องให้แกมาลง แกคงใส่กางเกงเสื้อยืดเล่นทะเลแหละ
อันนี้ก็ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดูสิ
นี่ของผู้ชายเหรอ
ใช่เหรอ
เห็นรูปร่างพวกหนู
น้องน้ำมนต์นะคะ
แห้งหมดแล้ว
แห้งมาแล้ว
กิน KFC กลางห้างเลยค่ะ อร่อยอร่อยมาก
ตอนเดินไปน่ะมีคนเดินผ่านมามีคนดู
เหรอ
ป้าคนเดินมาแซวด้วย
แซวว่าอะไร
แซวว่าไงอ่ะ
เขาจำน้ำมนต์ได้เหรอ
โอ้บ้าอยู่อะไรกินหอมๆป้านี่หิวเลย
บ้านนี่หิว
แล้วก็หนูก็แบบว่า แล้วป้าก็คนหนึ่งก็มาถามว่าสองคนนี้มันกินหมดไหมถาม
อ๋อ
แล้วก็หนูก็บอกว่าพ่อแม่ยังมาอยู่
อร่อยไหม
ฝากวางไว้ก่อนนะ รู้สึกว่าจะหนัก
มานี่ไงน้ำมีเป๊ปซี่นะสองแก้วยังไม่มีใครกิน
ว่าจะไปซื้อคอซองที่
ได้ที่อร่อยหมดใช่ไหมเนี่ย
หมดแล้วชิ้นแจ่ม
เดี๋ยวพี่โอมกินด้วยเอา
ตอนนี้นะคะลดราคานะคะ
น่ารักซุปเปอร์สปอร์ตนะ
เสื้อตัวหนึ่งเหลือร้อยเก้าสิบห้าบาทเองนะคะ
ไปอยู่ข้างบนป้าเจก็อยู่ข้างห้องน้ำพอดี
แล้วก็มีหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะคะ
เนื้อมันนุ่มมากเลยนะ
เออ
เด้งๆเลย
เกี่ยวข้าวเนี่ยข้าวเหนียวร้อนๆลูกเอ้ย
อยากกินนานเลย
อืม
อืมอ้าว
พ่อบ้าอันนี้อยู่ปะ
ก่อนว่ายน้ำ
แพงปะ
อืม
อ้าวหมูปะ
ไหนมาชิมดูดิ นิ่มดี อืมตอนนี้เราไปไหนต่อนะ จะดูไปดูบ้านยูเหรอ
ไปดูหมู่บ้านเออหมู่บ้านพี่โย
ไปดูหมู่บ้านค่ะ
อ่ะพี่โย
มันจะได้ไม่เป็น เออ นั่นแหละ
แล้วก็บ้านเมเดย์
หมู่บ้านพี่
เออาจจะไปดูบ้านพี่กกอกหลายวันแล้ว บอกว่าเที่ยวไปเที่ยวมา
เออ
ใจเธอพลาดด้วยก็จะไปดูพาดูไปดูบ้าน อันนี้คือค่อยบอกเจ้าแล้วยังไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเรียนบอกเจ้าจะไปก่อน
ไปก่อนเลยค่ะ ขี้เกียจนอนโรงแรมแล้ว
เออ ต้องเสียค่าโรงแรม เดี๋ยวน้ำมนต์เช่าทำ
ตอนแรกอยู่ที่นู่นเพื่อใกล้พระอาจารย์ ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว
กินไปกินมาก็อร่อยดีนะเนี่ย
ทำไปทำมา <laughs> มาอยู่ใกล้ป่า
ทำไปทำมาอยู่ทุกวันแล้วเนี่ย
อย่าทำไปทำมาปุ๊บโควิดหายกลับกรุงเทพอีก
กลับกรุงเทพ
ให้ป้าเช่า
แล้วบ้านหลังนี้ใครจะอยู่?